อร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงครับ วันนี้เนี่ยนิกพาทุกท่านมาอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะถนนเส้นนี้ต้องบอกว่ามีอาหารมากมาย แต่วันนี้เนี่ยป๊าป๊าบอกว่ามีร้านหนึ่งที่ต้องมากินต้องมาชิมให้ได้ เพราะเขาเนี่ยอยู่บนถนนเส้นนี้มาอย่างยาวนาน แล้วก็เขาเนี่ยโด่งดังเรื่องอาหารเวียดนามนั่นเองครับนั่นก็คือร้านหนองคายป้าสุนั่นเอง แล้วก็มาที่ร้านแห่งนี้เนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่ามาแล้วต้องกินเลย นั่นก็คือแหนมเนืองของหนองคายป้าสุนั่นเองครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหท่านผู้ชมโคตรนัวอย่างดีแซ่บมากมี2อย่างที่อยากจะชมมากๆเลยนะนั่นก็คือ1ก็คือตัวเนื้อมีกลิ่นหอมของที่เขานำไปย่างมาที่เขานำไปหมักมาทำให้มีกลิ่นอายอบอวลอยู่ในปากและสุดท้ายเลยที่อยากชมขาดไม่ได้คือตัวนี้เลยครับน้ำจิ้มของเขามันมาเพิ่มความกลมกล่อมมีทั้งความหวานความเค็มแล้วมีถั่วให้ได้เคี้ยวอีกด้วยอ่ะอย่าลืมมากินแหนมเนืองของเขาต่อกันที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับเมนูนี้ก็โอ้โหมาไกลเช่นเดียวกันนะฮะชื่อว่าเมนูตำหนองคายนั่นเองครับผู้ชมนี่ โอ้โห กลิ่นดีมาก ท่านผู้ชมครับ น้ำลายแตกมากโคตรฟินเลยอ่ะโอ้ยดีมากเลยยังไม่หมดเท่านี้เขายังใจดีนะเอากุ้งพันอ้อยให้นิกเนี่ยมาดับคาวแล้วก็ตัวข้าวเหนียวไก่ทอด โอ้ท่านผู้ชมดีมากเลยวันนี้เนี่ยฝากไว้เลยนะฮะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวครบรสทุกอย่างที่นิกมาในวันนี้คือร้านหนองคายป้าสุสาขาราชพฤกษ์ใครที่อยู่แถวราชพฤกษ์นะหรือว่าใครที่อยู่ใกล้ๆกับอีก2สาขาของเขานะไม่ว่าจะเป็นเสนาหรือกระบะพฤกษ์คุณไปใช้บริการได้เลยนะใครสนใจก็สามารถแวะเวียนมาใช้ได้แซ่บนัวสุดยอดแล้ววันนี้เนี่ย จะ ปิดท้ายก็ขาดไม่ได้เลยนะฮะนี่เลยฮะ ดื่มปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบสุดๆโอ้โห เผ็ดขนาดนี้ได้ชาตามือนี่มันดีจริงๆ โอ้ ดื่มแล้วหอมปากหอมคอจริงๆนะท่านผู้ชมนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ท่านผู้ชมลองไปดื่มกันดูซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับใบชาตราชาตามือนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งรายนะครับเป็นขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับซื้อดื่มเองเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพซื้อไปถวายพระก็ได้บุญอีกด้วยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ขิงผงสำเร็จรูป 100% 100% เพียวๆเลยนะใครสนใจไปหาซื้อได้เลยในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมและสัปดาห์หน้าครับกลับมาอร่อยกันต่อกับช่วงอร่อยยกนิ้วกับนิกเล่งหงครับเจอกันสัปดาห์หน้าจ้า